อะไรที่ตรงข้ามกับลบ อะไรคือการเพิ่มขึ้น 1 2 เท่ากับ 3 plus ในภาษาไทยแปลว่าอะไร การคิดในเรื่องดีๆ ในแง่ดีๆ เรียกว่าการมองมุม เราจะเล่นเกมบวกบวกบวก น้องๆได้ยินชื่อเกมบวกบวกบวกแล้วน้องๆคิดว่าเป็นเกมแบบไหน
บวกเลขให้เร็วครับ เกี่ยวกับการบวกเลขค่ะของคณิตศาสตร์
น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องดีๆเพราะว่าเหมือนกับประมาณว่าคิดบวกอะไรประมาณนี้
เป็นแบบที่ลินเน็ตบอกค่ะ เป็นการมองมุมบวก มองมุมบวกยังไง ใครรู้จักบ้าง ใครรู้ว่าใครเคยได้ยินคำว่ามองมุมบวกมาก่อน
มองมุมบวกหมายถึงว่ามองแต่สิ่งดีๆอะค่ะ อย่าคิดว่าสิ่งนู้นไม่ดีสิ่งนี้ไม่ดีคิดไว้ว่ามันคือสิ่งที่ดีอะไรแบบเนี้ยค่ะ เป็นการมองโลกในแง่ดีค่ะ บางครั้งเราก็ควรจะมองข้ามบางสิ่งบางอย่างที่ไม่จำเป็นออกไปแล้วก็ไม่เก็บมันมาคิดมากจนกลายเป็นเรื่องที่ไม่ดี
การมองมุมบวกในทุกๆสถานการณ์น่ะ มันมีมุมมองหลายมุม สมมติเรากินข้าวไม่หมด มุมเราก็คือเราอิ่มมาก มุมแม่ค้าอาจจะบอกเฮ้ยไอ้นี่กินทิ้งกินขว้าง มุมพ่อแม่ก็บอกเอ้ยกินให้หมดสิจะได้โตไวๆ กับเหตุการณ์เดียวเลยนะ นี่คือมันมีหลายมุมไง แต่ถ้ามันอยู่ที่เราว่าเราจะเลือกมองให้มันบวกได้ไหม เรื่องเศร้าๆคือเรื่องอะไรคะ
ความฝัน
อะไรนะคะ
ความฝัน
ฝันร้าย มีอะไรอีกเวลาเศร้าอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราเศร้ามากๆเราเศร้าเรื่องอะไร
ของหนูจะเป็นเหมือนแบบว่าเรื่องเพื่อนค่ะเพราะว่า
ทะเลาะกับเพื่อน
ใช่
แม่ไม่จัดวันเกิด
อดจัดงานวันเกิด
ถึงเวลาของเจ้าหนูแฮมสเตอร์น่ารักในเรื่องโกโทราราโก จบแล้วก็มาพบกับพวกเราคิดอาสากันต่อค่ะ